เกิดอะไรขึ้นวะ เมื่อกี้กูยังดื่มน้ำ Grimace Shake อยู่เลยโอ้ what the hell man อะไรวะน่ะ เลวร้ายสุดๆ Holy shit man ชิบหายแล้วไง ว้าว what the hell man ตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ หยุดแค่นั้นแหละแกน่ะ มาดูความฮอตของฉันแทนนี่
โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหฮอตมากเลยครับเจ๊โอ้โห โอ้เดียง โอ้โหตายหาแน่กู
หรอ แต่ฉันไม่คิดแบบนั้นนะ
เจ๊ทำอะไรอ่ะโอ้ Jesus Christ what the hell อือหือส้วมแตกกระจายโอ้โห โอ้โหหัวยังรอด
ก็นึกว่าจะเก่งซะอีก
อืมเสียงอะไร
รีบหนีกันก่อนเถอะ
นี่อะไรเจ๊จะพาผมไปไหนโอ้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 นี่เออความรู้สึกของข่าวมุยโอ้โหอืม
อยู่ที่นี่ไปก่อน
เออโอเค อืมขอแค่ได้ดมก็พอ
เฮ้ยอะไรกันโอ้โหแอบโดนเจนี่โคตรตุเล่เลยนะ
แล้วที่นี่มันที่ไหนเนี่ย เว้ยเดี๋ยวก่อนนะนั่นมัน